สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านมาดู รถเตรียมส่งมอบนะครับ รถเตรียมส่งมอบของเราก็เป็นรุ่น Caliber King Cab Calibre นะครับ รุ่น V เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปเลยของเกียร์ธรรมดานะครับ ที่เป็นรุ่น Cab ก็ตกแต่งให้ลูกค้านะครับ สติกเกอร์ Navara ลายสวยงาม roll bar นะครับ ก็เป็นชุดแต่งที่เราได้ทำการแถมให้ลูกค้านะครับ ก็แต่ถ้าลูกค้าไม่เอาชุดแต่งแบบนี้นะครับ ก็สามารถเอาตัวชุดแต่งเนี่ยไปเพิ่มเป็นส่วนลดเป็นเงินดาวน์ได้นะครับ เราแต่งอะไรกันไปบ้างเนาะสติกเกอร์อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ มี roll bar roll bar แบบนี้นะครับ สวยสไตล์ออฟโรดนะครับ มีครอบมือจับนะครับ แล้วก็พร้อมกับ เบ้ารองมือจับประตูกันรอยนะครับ เวลาเราเปิดประตูเนาะสวยงามมากๆนะครับ สำหรับรุ่น V ก็เป็นรุ่นที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เพราะเขามีเบาะไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะหนังด้วยนะครับ ก็ สวยๆแบบนี้นะครับ เบาะหนังมาให้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาไปตกแต่งแต่อย่างใดนะครับ มีมาพร้อม ปรับไฟฟ้าแปดทิศทางพร้อมด้านหลังนะครับ ก็เป็น อีกตัวหนึ่งที่ช่วงนี้กำลังมีส่วนลดกันเยอะเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อ อาทาง ทางเรามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สาม แปด สอง ห้า สอง สี่ หก นะครับ นี่ก็เป็นการแต่งแบบเรียบง่ายตามใจลูกค้านะครับผมลูกค้ารายนี้ท่านก็ ไม่ได้เน้นชุดแต่งดุดันอะไรนะครับ ไม่ใช่สายดุดันนะครับ แต่ว่าก็เป็นสายเรียบง่ายเรียบหรูดูดีนะครับผมเอาละครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบลาทุกท่านไปณโอกาสนี้นะครับ สวัสดีครับ